สวัสดีครับ รถที่อยู่ตรงหน้าผมนี่ก็เป็น Honda Dream คุรุสภานะครับ ลูกค้าได้นำเข้ามาซ่อมครับผม ตอนนี้ก็ได้คิวแล้วครับ มาจอดไว้ก็เกือบ2 เดือนแล้วครับเนี่ย ลูกค้าเขาบอกว่า เครื่องเสียงดังครับผม เดี๋ยวเรามาฟังดูครับว่ามันดังยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะติดเครื่องให้ฟังนะครับ นี่ครับ น่าจะเป็นเสียงเนี่ยครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูด้วยกันครับว่า มันดังอะไรครับ เดี๋ยวมาซ่อมไปด้วยกันครับ ตอนนี้ผมได้แกะเครื่องออกมาดูแล้วครับ ก็พอจะรู้สาเหตุแล้วครับ นี่ครับเท่าที่เห็นนะครับ ตอนนี้ก็นี่ครับเห็นแล้วครับ ลูกสูบติดกับผมเนี่ย เห็นรอยดำๆนี่ไหมครับ นี่ตรงมุมเนี่ยครับ ด้านล่างนี่ก็มีรอยติดนะครับ น่าจะเกิดจากน้ำมันเครื่องแห้งนะครับ และอีกหนึ่งกรณีก็อาจจะเป็นไปได้ที่ปั๊มน้ำมันเครื่องไม่ค่อยปั๊มครับผม คือเริ่มจะเสื่อมครับตามอายุการใช้งานเนาะ แล้วก็มาดูปลายก้านครับ ก็มีรอยล็อกของสลักลูกสูบนะครับ เดี๋ยวผมก็จะผ่าเครื่อง อาจเปลี่ยนก้าน แล้วก็เจ้าของเขาจะให้เปลี่ยนลูกปืนภายในเครื่องใหม่หมดเลยครับ เดี๋ยวผมก็ล้าง แล้วจะประกอบตอนประกอบผมจะมาถ่ายคลิปให้ดูครับ ตอนนี้ผมก็ยกเครื่องขึ้นไปที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันครับว่าจะแตกต่างกับตอนที่มาทีแรกไหมครับ เงียบใช้ได้เลยครับ นี่ครับ น่าจะเป็นเสียงเนี่ยครับ เดี๋ยวผมก็ประกอบบังลมพร้อมส่งให้ลูกค้าแล้วครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ